อยากได้คู่เทพจังเลย ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเนาะไอดีนี้
มาเปิดกาชาในไอดีตัวบินนะครับมา เปิดล่าคู่เทพเลย ขอ ส่วนเกียร์ดิเอาไว้ทีหลังแล้วกัน ขอคู่เทพฮะไอดีนี้จะไม่ได้เลย ไอดีตัวบิน สายการบิน โอ้โห ไม่ได้เลย มา ได้คู่เทพตัวซ้ำๆก็ดีนะ เอาไว้ทำค่าพรสวรรค์ โอ้โห เกลือจัดเลย มา โอ้โห ไม่เอา ขอคู่เทพ โอ้ยดวงดีครับ โอ้ดวงดี โอ้ย บันบานเฮงเฮง ดวงดีครับผม อยากตั้งทีมโชว์ไว้ก่อนเลย เดนจีดิ เอาตัวไหนออกแล้ว นี่ตั้งทีมโชว์เลย เอาบูนายอำเภอออกก่อนเนาะ เอาบูนักปัดออก เฮ้ย เอาไมกี้ออกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบูนักปัดออกดีกว่า เออใช่ อวดโคโลโบครับ แต่ว่าไอดีนี้เน้นตัวบินครับ เน้นสายการบิน แต่ว่าไอดีนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอก เพราะว่าวัวแต่ยุ่งกับไอดีอื่นอยู่ แค่เอามาทำคลิปเปิดกาชาเฉยๆ โอ้โห เฮ้ย ขอเดนจีซ้ำๆก็ดีนะ จะได้ทำค่าพรสวรรค์เลย โอ้โห ไม่ออกเลยแฮะรอบนี้ โอ้โห มาพอดีจอนไปเอารอบสุดท้ายนะ ขอตัวซ้ำๆก็ได้นะ หรือขอ power ก็ได้นะ มา แค่นี้ก็เอาลมดีละ มาเลย power power โอ้โห